โอ้ยลุงมงคลนึกว่ามันเสียงอะไรอื้อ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 เนี่ยนะครับนะ นั่นสะดุ้งตื่นมาโอ้ยนะครับช่อเต็มเลยนะครับมันเบ่งออกช่อ นะครับเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับโอ้ยตกใจหมด โอ้ยขวัญเอ่ยขวัญมาเมื่อคืนขนลุกสู้สู้เลยนะครับ <coughs> มะม่วงเบ่งออกช่อใช่ เออนะครับเนี่ยก็ตอนเช้ามาลุงมงคลก็มาดูเอ๊ะ นะครับอาทิตย์ที่แล้วใส่ปุ๋ยมันไป นะครับใส่ปุ๋ยมันไปแล้วก็มาดูเออ เมื่อคืนนี่เสียงเบ่งนั้นน่าจะเป็นมะม่วงออกช่อหรือเปล่า นะครับนั่นนะครับนะครับลุงมงคลลืมนะครับใส่ปุ๋ยตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว นะ จักรพรรดิจะแน่ว่า นะครับนะใส่ฟุตดิน นะครับเอาละครับมาแล้วนะครับ หนูเชื่อนะเนี่ยนะครับอืมต้องเชื่อนะครับสนมแมนนะครับจริงๆนะครับเนี่ย เออนะครับ ปุ๋ยเขาดีนะครับปุ๋ย นะครับเออก็เหลืออันนี้สุดท้าย โอ้เอามะม่วงมายังไม่ได้กินเลยนะครับนะนะครับต้องกินไม่ให้ง่วงนะครับเดี๋ยวจะได้เดินทาง นะจะได้เดินทางมะม่วงนะครับวันก่อนยังไม่หมด อ่า นะครับปลาร้าเป็นตอนๆนะไม่ไม่กะปิแล้วนะครับอันนี้ไม่กะปิแล้ว โอ้ยนะครับปลาร้าโอ้ยดูที่ตัวบักเอกเลยเนี่ยเห็นไหม โอ้นะครับปลากระดี นะอันนี้ปลาร้าปลากระดีนะครับ โอ้ยดูสิหยดติ๋งๆเลย เห็นไหมล่ะ โอ้นะครับปลาร้าปลากระดี ดูที่โอ้อย่างนี้เห็นเลยนะครับนะ เออนะครับน้ำปลาร้า โอ้ย อ่า โอ้ย อ่า โอ้ย โอ้ย อ่า โอ้ย ว้า <laughs> เออตาสว่างเลยเห็นไหมล่ะเอาไปปีนต้นมะม่วงแป๊บนะครับสนมแมน ตายตายตายช่างกล้านะครับ ยังเหลืออยู่นะ <laughs> นะครับเนี่ยนะโอ้ยดูที่มันยังหนุ่มยังเด็กอยู่นะครับเนี่ย โอ้นะ เหลืออีกครึ่งหนึ่ง <laughs> นะ เดี๋ยวขับรถไกลนะครับ เออเออเออต้องฝานบางๆนะครับ เออโอ้ยลืมไปเลยนะครับเนาะ โอ้ ปลาร้าหมดแล้วนะครับกินก่อนที่จะขึ้นไหลกินไปดูนะแต่ไปนะครับเอาเอายังเหลือตัวเล็กๆอยู่ตัวหนึ่ง เออนะครับ เนี่ยนี่นะครับตัวเล็กๆ อ่า ไอ้ ว้าย ผักผมเดานะลุงอะมะม่วงยังอ่อนอยู่เลยนะคุณยุรีนะครับลุงลุงลุงอย่าล้างมือค่ะเอาไว้ดมนะครับเนาะ ตั้งใจแอบฟังลุงอยู่เงียบๆว่าว่าอ่าอ่าอ่ายิ้ว นะครับสำหรับคลิปนี้ลุงมงคล ชาแนล ก็จะขอลงก่อนนะครับเนาะรู้สึกว่าจะได้เวลาแล้ว นะครับอืม เอออาบน้ำแป๊บหนึ่งนะครับเนาะว่าอ่านะครับต้องไปถึงนู่นนะครับ เอ่อ ก่อนเที่ยงก่อนตีหนึ่งนะครับนะไปถึงก่อนตีหนึ่งถึงอยู่แล้วนะครับ ลุงมงคลวิ่งบ่อยนะครับเอ่อยิ่งถ้าเป็นวันเสาร์เงี้ยโล่งเลยนะครับเหยียบเก้าสิบเต็มเปี้ยเลยนะ อย่างเงี้ยนะครับนะเหยียบเก้าสิบเต็มเปี้ยเลยนะครับอืม นะเดี๋ยวบายบายก่อนนะครับสวัสดีครับ